สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน หลังจากที่สาวสุขไปท่าแขกหลายมื้อเนาะพี่น้องบ่ได้อยู่เฮือนประมาณห้ามื้อหกมื้อเนาะกลับมาตอนนี้แม่ว่าเพิ่นก็ได้สั่งดินเอาเข้ามาถมมันถมเฮือน ถมคานที่เฮาเทแล้วนะเนาะคานเบาอ้ายเพิ่นก็เทไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้สั่งดินมาถมใส่และก็ได้สั่งดินอันมาถมเดินนำเนาะเดี๋ยวสาวสุขสิพาลงไปเบิ่งเลยเนาะไปลงไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สิเอาเสียมลงไปเตรียมสะดินนำแม่เนาะแม่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ทางลุ่มผู้ผู้เดียวเพิ่นงอมๆแง้มๆอยู่เนาะ ส่วนอยู่หม้องนี้แหละเขาเจ้ากำลังขุดอันห้องน้ำเนาะพี่น้องขุดห้องน้ำ เฮาได้จ้างอันอ้ายในบ้านนี่แหละเนาะ เพิ่นมาซอยเบ้าอ้ายตอนนี้เพิ่นกำลังขุดอยู่หลุมนี้มาเบิ่งเลยพี่น้อง
เราสิขุดประมาณสองเมตร
โอ้ขุดประมาณสองเมตร
แม่น
แม่นบ่สองเมตรคือลึกกว่า
จริงๆต้องสองเมตรหาพอดีงาม
สองเมตรบ่ไอ้เสียง
แม่นเลย
สองเมตรหาพอดีงาม
สองเมตรห้าเนาะพอดีเนาะ
นี่พอดี
บ่ตื้นพอบ่สองเมตรเพื่อนะ
สองเมตรมันยังบ่ออกปานใด สองเมตรหาพอดีงาม
ลุยๆเลยไอ้เสียง <laughs>
สู้
เป็นไดขุดยากบ่ไอ้เสียง
โอ้มันจะแข็งเลย
เออลงลงไปแล้วมันแข็งเนาะ
มันเป็นหินดาน
เออมันเป็นหินดานดิ
เป็นหินดานเลย
อ๋อ
หินดาน
หินแบบแข็งๆเลย
ได้อยู่
ชั้นเทิงนี่ไคแน่นี่เพราะว่าเป็นดินถม
มันเป็นดิน
เป็นดินถมเลยอยู่
หนา
อันนี้มันเป็นดินตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะ
ดินเดิม
มันเลยแข็ง แข็งขนาดเลย ลุยลุย
ถึงน้ำก็ยังคักแล้ว
ขุดลึกประมาณสองเมตรเพิ่นว่าเนาะ
สองเมตรหาพอดีงาม
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
โอ้
อยู่นี่เลยเนาะเฮาเอาดินเข้าไปที่แฮมฮ้อยแล้วเนาะนี่เฮายังบ่ทันได้อัน ได้กวดได้อิหยังให้เป็นระเบียบเนาะ เห็นว่าหลังน้อยๆแบบนี้นะพี่น้องต่ำๆคานต่ำๆแบบนี้นะเอาเข้าสิบหกรถผู้ใดเนาะดินนะ คือ ที่แรกนะ แม่เพิ่นว่าจะสั่งประมาณแบบพอดีถมบันถม คานนี้แล้วก็พอเนาะแต่ว่าเพิ่นเอาแพงเนาะถ้าว่าเราเอาสั่งน้อยนะเพิ่นเอาแพงแม่เพิ่นก็เลยแบบว่า สั่งหลายก็เลยได้ถูกเนาะ แล้วแม่เพิ่นก็สั่งมาถมเดินทางนี้นำเพราะว่าทางนี้น่ะมันต่ำ เหลือจากถมเฮือนเพิ่นแล้วมาถมเดินทางนี้นำเนาะเพื่อเฮ็ดเป็นอันบ่อนปลูกผัก ดินดินที่เฮาอันเอามานี่นะปลูกผักคือสิงามเนาะเพราะว่าเป็นดินดินดาก ดินดากดินเหนียวนี่แหละ ถมไว้เพื่อบ่ให้แบบว่ามันเจือนอีกอย่างมันก็ต่ำบางนั้นน่ะ ไปมาเบิ่งแม่หวาเพิ่นเฮ็ดเวียกพี่น้อง สี่สิบรถรถน้อยพี่น้องในดินน้อยเดียวนึงเนาะ ไปมาพี่ โอ้สาวสุกลืมเว้าเนาะ
มื้อนี้
เงินที่อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยมารอบรอบนั้นเนาะที่สาวสุกมอบให้แม่หวาจำนวน ห้าพันห้าร้อย บาทน่ะเนาะ ตอนนี้แม่หวาเพิ่นก็ได้สั่งแห่มากองหนึ่งแล้วก็ทรายกองหนึ่งเนาะ สั่งมากองไว้ทางนอกพู้นเนาะ ส่วนปูนและแม่หวาเพิ่นว่าสิสั่งมามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ ตัวเก่าเราหาก็เฮ็ดเบิดเนาะ ตัวใหม่อีกสิบสอบเพิ่นสิสั่งมาประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อ ที่เพิ่นถมแบบสวดๆไว้แบบนี้นะเพื่อให้ฝนตกมาดินมันแจบลงอีกหั้นนะ
แม่นแล้ว มื้อนี้ฝนคือสิตกเนาะ
มื้อนี้ก็ฝนคือสิตกฟ้ามืด <laughs> แม่เฮ็ดหยังแม่
โอ้ยสะลงให้มัน
โอ
อันนี้ให้ผลมาแล้วมันแก้
้ ทางข้างนี่สะลงบ่
ไอ้ทางตอนนี้แหละเนี่ย
อันนี้ได้ซะ
อันนี้ก็ยังศีรษะให้ฝนตกแก็บลงก้อน
แม่
ให้ฝนตกแจบลงก่อนเหลือเหลือ
เออสะตัวนี้ลงมา
เหลือแล้วเราจากนั้นเนาะ
เออ
โอ้แม่เพิ่น
จะไปปังพุดหัวไปบัดนี้
อัน <laughs> หัวเพ
สบายดีสะขี้ดินมันคูนพุ่นอ่ะมาทางแคมพี่
สะแบบนี้บ่
ให้มันแจ้เออ
สะแบบนี้พี่น้อง
เออสะแบบนี้แหละพอตกมาแล้วให้น้ำ
อันนี้ก็คือคานเนาะ
ซึมใส่ขี้ดิน
อันจักสิว่าแนวใดพี่น้อง <laughs> เสาเรานะเพเสาหนึ่งเนาะ เขาเจ้าอันมาเฮ็ดให้แล้วเสาเพ เอาอันรถดุดมาดุดดินลงให้แล้ว เขาเจ้าบ่ระมัดระวังหั้นนะ แล้วไปตำเสาเราเสาหนึ่งเสาใดแม่
ผู้เสาผู้
ครับ
ทำอิฐ
เสาทวิตแจนั่นบ่
อืม
เซยังสิได้แปลงอีกบ่รู้ว่าสิแปลงแบบกลับมาเป็นสภาพเดิมได้หรือบ่เนาะ แบบมันมันมันเซว่าแล้วรถดุดเนาะ
บ่บ่
รถดุด
บ่เบิ่ง
รถดุดหรือว่ารถถอกดินนี่ล่ะเราก็ยังบ่ได้สังเกตตอนที่ว่ามันเป็นน่ะ
เอาว่าเห็นมันว่ายหูเป็นหยังไปเบิ่ง
จนเห็นมันว่ายเนาะอันนี้
หักเออ
ว่ายอีหลีเลย
หัก
มาเบิ่งมาเบิ่งน้องน้อย เอาแม่ ให้แม่เพิ่นกวดท่าเนาะ
อืมไปเบิ่งไป
มาเบิ่งก่อน
เบิ่งข้างนอก
สาวสุกกะหากะฮู้มื้อเช้านี้
จนไขว้เลยค่ะ
นี่เด้เพิ่นตำเนาะเสาหาสาวสุกก็หากะฮู้มื้อเช้านี่แหละ เสาแบบเซเลยเนาะ แบบมันเซหั้นนะพี่น้อง
แม่น
มันบ่ซื่อคือเก่า มันเซ มัน มันถูกกันรถนั่นแหละ แบบสุยไปเนาะ ไปมาพี่ แม่ว่าเพิ่นก็สิพาสะดินเนาะ พาสาวสุกสะดินแล้วก็สิเฮ็ดรั้วนำพี่น้อง รั้วอยู่นี่เลยเนาะ
รถออกดินเช้าแล้วก็เฮ็ดหัวแหละ มางบ้านนี้
รถถอกดินเข้าบ่ได้เนาะเฮาก็เลยได้ม้างอันม้างหัวออกเพื่อให้รถดินเข้ามาถอกดินให้เฮาหั้นนะบัดนี้แหละสิได้แปลงหัวกลับคืนมาเพื่อบ่ให้แบให้งัวหรือว่าอิหยังเข้ามาเนาะส่วนดินจี้นี่แม่ว่าเพิ่นได้สั่งมาตื้มอีก
หินบล็อก
พันโอ้ดินบล็อกเนาะดินบล็อกฝั่งลาวเขาเอิ้นดินบล็อกแม่ว่าเพิ่นได้สั่งมาตื้มอีกอันพันก้อนรวมกองนี้กับพันก้อนพอดีเป็นสองพันก้อนเนาะ
แม่นแล้ว
แม่บ่สองพันตัวนั้นก็แม่นเนาะ
แม่น
ผลออกรวมเบิดสองพันก้อนนี่น่าสิพอบ้างเนาะ
ฟังเบิ่ง
พอเนาะเออพอพอสั่งสั่งเพิ่นมาส่งดินเพิ่นว่าพอแล้วว่าสองพันก้อนนี่เพิ่นว่าพอจนฮอดเรือนครัวห้องน้ำพู้นแหละประมาณนี้เนาะหยอกกันขนาดน้องน้อยพวกนี้
เพิ่นเคินได เพิ่นมาตั้งแต่เช้าพู้น
เฮ้ยนั่นบ่
พู้น พู้น
หยอกเดียวขนาดเลยบ่ได้เห็นเดียวดนเนาะบัดนี้เฮาก็สิพากันมาลงมือแปลงหัวเนาะพี่น้อง
อืมอ้าวให้มาทักแม่
ขุดขุดเลยสุก
ขุดขึ้นบ่
สบายดีเด้อสบายดี
เฮาสิขุดอันจากขุมเก่านี่แหละขึ้นแล้วก็เอาหัวเก่าลงเนาะ
เพิ่นมาถอกดินละม้างหัวรถเข้าบ่ได้เพิ่นเช่าทอกแล้วก็ปิดบัดนี้
เสาถอกแล้วก็ปิดคืนเพราะว่างัวเข้ามาเนาะแม่เนาะ
อืมทั้งแบ้ทั้งหัวแล้ว
ทั้งแบ้ทั้งงัวทั้งโจร <laughs>
ยังขึ้นมาแล้วปิดตู
ได้บ่นี่
อืมได้แล้ว
มันตื้นอยู่ได้นี่ค่ะ
ได้แล้วตื่นก็ได้แล้วถอดขึ้นถอดลงอยู่เพื่อแบบ
ตื้นบ่ โอ้ยจังหน่อยผัดมีแนวเอาเข้ามาอีกเนาะแม่เนาะ
เอออะไรคะเนี่ย
แปลงไว้เพื่อบ่ให้งัวเข้ามาซ้ำซ่าเนาะเอาย่อลงบัดนี้
มาดูมาดูมาอืมทุกมาเออ
เอาดินลง
เอาดินเอาดินหรือว่าเอาก้อนหยังมาเต่งมา
เอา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 เต็งว่าเลยอย่าอะไรอย่าอย่าถมอยู่ไหนปัดเอานี่เข้าเอานี่เข้า
ใส่ลง เอาไม้มาสอดไว้ซะแม่ดันไว้
เออเอาไม้เอา
เอาไม้มาดันไว้เนาะจักหน่อยเพิ่นว่าจักหน่อยเพิ่นมาส่งหันส่งนี่ผัดได้ม้างอีกเนาะพี่น้อง
มาดันไว้
เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้เข้ามา
มาเก็บกดจีดเขาก่อน
มันไม่ดันไว้นี่
เก็บมัน
ได้บ่
ไปเอาค้อนตีก่อน
ปัดมา
มันลง
มาลง
ไปเอาค้อนตีก่อนเก็บไป
จะเอาตัวทั้งข้างนี้เข้ามาแบบนี้เนาะ
บล็อกนี้ได้นี่ยังพอเราออกนี่มันย่อไปได้นี่บล็อกเก็บ
ยังตัวนี้
อันยังเอา
ออกเก็บออกบล็อก
เอาบล็อกออก
อืม
มามา
เดี๋ยวเอา
จะบล็อก ดอกค้อนตีมาที่ตอกดันไว้
ยอมาใส่แล้วพี่น้อง นี่ได้แล้วดิ เอาแนวเอาแนวใส่นะ เอาแนวเต็ง หินใส่ เฮ็ดไว้ซ้ำซาเนาะ จักหน่อยเพิ่นมาส่งเหล็กส่งหยังอีกก็ <laughs> ได้ ได้ถอนขึ้นอีก ได้บ่
ใส่ข้างแล้วนะ
ข้างไหน
อืม
นี่บ่
อืม
ได้บ่
เต็งว่านั่นนี่แหละแล้วก็ทอด
ได้เนาะ
พอแล้ว
ผมมันมันจะทอด
ได้แล้วเนาะพี่น้อง มีแต่เอาลงเฮาบ่ถมดินเฮาสิเอาก้อนดินใส่ไว้แล้วพอ สมมุติว่าเพิ่นมาส่งเหล็กเออบ่อายเพิ่นสิถังมากอันนี้
เซฟได้
มากหยังก็แม่
<laughs> หมัก หมักเพาะ
มักพอก
เออ
เดี๋ยวสาวสุกสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
มัก
เอฟ ซี สิเคยเห็นหรือบ่
มักของป้าได้บริโภคได้เซฟเซฟ
สาวสุกหาก็ฮู้ว่ากินได้ต้นอันต้นอยู่นี่นะเดี๋ยวสาวสุกสิให้เบิ่งมากมันเนาะ
ผู้ปีที่
แม่เพิ่นก็ตอกตอกให้แน่นๆ
แม่จีหาไม้ไปเปมาก่อน
เอ๊ะ ปีนต้นไม้แล้วบ่อาย
เบิ่งได้
มีจังมากอาย
มีหลายมากดูนะพอได้เก็บได้
เอาลงมาซีมึงดูค่ะ เน่ตกแล้วแม่ ตกแล้วหมากหนึ่งพี่น้อง
นี่มักสุก
เน่สองหมากแล้ว
มักสุกอยู่เนาะ
สามหมาก มีหน่อยเดียวนึงเนาะ โอ้ยมันบ่ล้น
มันบรดแล้วมันสุกอะ
เอาบ่ตีเอา แม่เก็บมาเบิ่งดูค่ะแม่ดิค่ะ ให้บ่อายเก็บมาให้เบิ่งเนาะ อายเก็บมาเบิ่งดูค่ะ
แม่ค่ะ มักกินได้แม่ค่ะ <laughs>
ใส่แล้วมา
ตอนยังน้อยแล้วบ่มีขนมเลย
นี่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 
มันก็เป็นขนมแม่ได้อย่างน้อยค่ะ
ก้อนดิน
กินมากพอ
อ๋อนี่
ใส่อายเบิ่งดู
มักพอกมักพอกน้อยนี่นะ
อ๋อเดี๋ยว
มันสุกมันสวรรค์
เหนียว เออจะจะเปล่งตั้งของมัน มันก็ฮักละมังไปมังมาหลายเทื่อ
นี่ได้เลยดิ
เออเออพอได้ใช้
ตั้งแล้วก็ได้เลยดิ
เออ
ได้แล้วเนาะพี่น้องแล้วแล้วหัว <laughs>
เดี๋ยวเอาได้มาเสาะอันนี้รถ มันไข่บ่ได้
เจ้าหน่อยจัง เสาะดินออก
ตะกี้ที่เขาเอาไข่เข้าข้างในหนู
ไข่เขาออกไข่ออกทางนอกค่ะเลย เจ้าลองไข่ออกบ่ย่อแล้วมันถึงออกเจ้าหน่อยจะเอาดินออก
นี่จะสระอันนี้ค่ะเออสระอันนี้เอามาชี้เจือดแล้วขู่ เอาเล็กนี้
อยู่นี่เลยพี่น้องหมากพอกสาวสุกล้างน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวสิมากัดลองเบิ่งเนาะว่าสิเป็นแนวใด พี่อันพี่ชายเพิ่นว่ายังบ่ทันได้สุกเนาะหมากนี้เนาะยังอ่อนๆอยู่นะ อืมนี่ๆเนื้อเพิ่นสิเป็นแบบนี้เลยเนาะ ชิมก่อน อืมหวานอยู่แต่ว่าพาดพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้สุกคักเนาะ หน่วยที่แม่ว่าเพิ่นกินเมื่อกี้นี่นะเพิ่นเก็บเอามันหล่นลงมามันสุกแล้วมันเลยแซ่บ อืม อันนี้พลาด ยังบ่ทันสุก ตอนนี้ก็กำลังซ่อมกิ่งไม้อยู่ทางนอกคุณแม่เพิ่น ส่วนสาวสุกสิไปอันไปสะดินต่อเนาะ <laughs> แม่เพิ่นก็สิเข้ามาสะดินนำอยู่บ่นี่ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพี่น้อง เข้ามาแล้ว แม่เพิ่นก็ดีใจขนาดเลยเพิ่นว่าเอาดินเข้าแล้ว เอาดินเข้าแล้วก็ฝนอยากตกมาส่ำใดก็ตกโลดบัดนี้เพิ่นว่า ตกมาให้ดินในเรือนนี่แจบลงเนาะ แจบลงแล้วก็จึงอันเฮ็ดให้แบบว่า เวลาเทพื้นน่ะพี่น้องดินบ่แตก พื้นบ่แตก มันหนาแน่นหั้นนะ สะก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้องแล้วจะขึ้นไปนึ่งข้าวเนาะแม่เพิ่นบอกให้ขึ้นไปนึ่งข้าวโลด <laughs> สิค่ำแล้วเนาะโตเกียวกับน้องน้อยเพิ่นพาเดี๋ยวไปแจกเครื่องเนาะไปถ่ายคลิปยังเพิ่นมาสะจักหน่อยก่อน <laughs> อยู่หม่องนี้ดินก้อนใหญ่เนาะหม่องดินบ่มุ่นตัวทางหลังสาวสุกสะแล้วแล้วเนาะสิมาสะหม่องนี้ก่อนปอแข็งขนาดพี่น้องดินนี่เป็นก้อนแข็งขนาดเลยได้เพียงแม่จุดขี้เหงื่อบ่ <laughs> แม่เพิ่นสิหาจุดขี้เหงื่อมันแข็งพี่น้องกวดลงบ่ได้เนาะหม่องนี้เนาะเอาไว้ให้ฝนตกมาดินอ่อนพู้นแหละเฮากวดให้มันแจบทางเทิงก่อนมันเหลือเราจะกวดออกมาทางลุ่มเนาะบัดนี้สาวสุกก็สิขึ้นไปนึ่งข้าวดีกว่าพี่น้องค่ำแล้วเนาะสิฮอดสี่โมงแลงแล้วนึ่งข้าวเฮ็ดกินก่อนเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวียกเนาะมีหมู่เพิ่นมาซอยก็มามาลิ้นแล้วก็มาซอยเลยก็สองคนเนาะแล้วคนที่เราจ้างก็คือคนหนึ่งเนาะอ้ายที่เพิ่นขุดอันท่อห้องน้ำอยู่หั้นแหละส่วนแม่เพิ่นก็กำลังจูดขี้เหงื่ออยู่ทางเดินเดินโรงเรียนมันรกเนาะเราตัดอันกิ่งไม้ออกจากดินเรานี่แหละสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุข เซโน Beauty แหน่เด้อสบายดีบาย